ได้เลยครับขอมาจากเขียนสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,000 คำเกี่ยวกับ Scorpion เป็นภาษาไทยโดยจะไม่ใส่หัวข้อใดๆตามที่คุณต้องการและเริ่มด้วยคำว่า Welcome ตามสไตล์ช่อง Auto Brute ครับ ขีดขีดขีด Welcome สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Brute วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Scorpion สุดยอดยานยนต์ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุด ด้วยความแรงที่เหนือระดับดีไซน์ที่ล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่เต็มไปด้วยความล้ำอนาคต ซึ่งทำให้ Scorpion ไม่ใช่เพียงยานพาหนะธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังความเร็วและความดุดันที่หลายคนรอคอย Scorpion ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องสมรรถนะและภาพลักษณ์ภายนอก ตัวรถมาพร้อมเส้นสายดีไซน์ที่คมชัด ล้ำสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวรูปทรงดูคล้ายสัตว์นักล่าที่พร้อมจะพุ่งโจมตีคู่ต่อสู้ทุกเมื่อ เส้นโค้งและเหลี่ยมมุมที่ถูกออกแบบมาอย่างลงตัวช่วยให้รถดูปราดเปรียว ดุดันและแฝงไปด้วยพลังงานที่เราสามารถสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเห็น ภายในห้องโดยสารของ Scorpion ถูกออกแบบอย่างหรูหราและสปอร์ตไปพร้อมกัน เบาะนั่งโอบกระชับเพื่อรองรับแรงเหวี่ยงในทุกโค้ง วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คาร์บอนไฟเบอร์ หรือวัสดุที่เน้นความเบาแต่แข็งแรง หน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์และโหมดการขับขี่ ขุมพลังของ Scorpion คือสิ่งที่ทำให้หลายคนต้องตื่นตะลึง เครื่องยนต์ได้รับการออกแบบมาให้รีดสมรรถนะได้สูงสุด แรงม้าที่มหาศาลพร้อมระบบส่งกำลังที่ฉับไว ทำให้การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเสียงคำรามของเครื่องยนต์เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งพลังที่ปลุกเร้าอะดรีนาลีนในทุกครั้งที่กดคันเร่ง ระบบช่วงล่างของ Scorpion ได้รับการปรับจูนมาอย่างแม่นยำ ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง หรือการขับขี่บนถนนที่มีสภาพขรุขระ รถคันนี้ก็ยังคงมอบความมั่นใจให้ผู้ขับ ระบบเบรกสมรรถนะสูงช่วยหยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์คับขัน เทคโนโลยีที่ถูกใส่มาใน Scorpion ถือว่าเหนือชั้นกว่าหลายรุ่นในระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะ ระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติกล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคันไปจนถึงโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ทั้งโหมดสปอร์ต โหมดเรซซิ่ง หรือโหมดออฟโรดทุกอย่างถูกปรับแต่งมาให้รองรับการใช้งานที่แตกต่างกัน นอกจากความแรงและเทคโนโลยีแล้ว Scorpion ยังถูกพัฒนาให้คำนึงถึงความปลอดภัยอย่างสูงสุด โครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงระบบถุงลมนิรภัยรอบคันระบบช่วยเบรกฉุกเฉินรวมไปถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าการขับขี่จะเต็มไปด้วยความปลอดภัย สิ่งที่ทำให้ Scorpion แตกต่างจากยานยนต์ทั่วไปคือความเป็นเอกลักษณ์และความหายาก รถรุ่นนี้ไม่ได้ถูกผลิตออกมาในจำนวนมาก แต่ถูกทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองผู้ที่ต้องการความพิเศษและแตกต่างจากคนทั่วไป ทุกคันที่ออกมาจากโรงงานเปรียบเสมือนงานศิลปะที่ผ่านการสร้างสรรค์และปรับแต่งอย่างละเอียด หลายคนอาจสงสัยว่า Scorpion ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใครคำตอบคือสำหรับคนที่รักความเร็ว รักความท้าทาย และต้องการยานยนต์ที่สะท้อนความเป็นตัวเอง มันไม่ใช่แค่รถที่พาเราไปถึงจุดหมาย แต่เป็นประสบการณ์การขับขี่ที่ยากจะลืมเลือน ทุกครั้งที่ขึ้นไปนั่งหลังพวงมาลัย คือการเชื่อมต่อระหว่างคนกับเครื่องจักรอย่างแท้จริง นอกจากนี้ Scorpion ยังถูกออกแบบให้สามารถปรับแต่งได้ตามใจเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกสีพิเศษชุดแต่งภายนอกหรืออุปกรณ์เสริมภายในรถทุกคันสามารถสะท้อนตัวตนและรสนิยมของผู้เป็นเจ้าของได้อย่างไม่ซ้ำใคร เสียงคำรามของ Scorpion เมื่อเครื่องยนต์ทำงานเต็มกำลังคือสิ่งที่ทำให้หลายคนตกหลุมรัก มันไม่ใช่แค่เสียงเครื่องยนต์ธรรมดา แต่เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงพลังความเร็วและจิตวิญญาณของรถคันนี้ หลายคนบอกว่าเพียงแค่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของ Scorpion ก็รู้สึกตื่นเต้นราวกับอยู่ในสนามแข่งจริง เมื่อเรามองไปที่อนาคต Scorpion ถือเป็นหนึ่งในยานยนต์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้วงการ เพราะมันผสมผสานระหว่างความเร็ว ความล้ำสมัยและความปลอดภัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว มันไม่ใช่เพียงรถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับคู่แข่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าอนาคตของยานยนต์จะยังคงเต็มไปด้วยพลังและความตื่นเต้น ท้ายที่สุด Scorpion ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะ แต่เป็นความฝันของใครหลายคนมันคือสัญลักษณ์แห่งความกล้าความแรงและความหรูหราที่ผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ และสำหรับใครที่กำลังมองหายานยนต์ที่พร้อมจะพาคุณทะยานไปสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ Scorpion คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ขีดขีดขีด